จากกรณีคนร้ายค่ะขโมยรถจักรยานยนต์ของนายพันสวง นิลคุปค่ะอายุ 55 ปี บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 20 ถนนเทพราช อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุเกิดเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ช่วงเวลาเกิดเหตุก็ประมาณช่วงเกือบบ่ายโมง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะลงตรวจสอบนะคะเหตุดังกล่าวก็ได้แกะรอยภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิดค่ะนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีซึ่งงานนี้ต้องบอกว่ายกนิ้วให้ตำรวจเลยทีเดียวค่ะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.เมืองนครศรีธรรมราชที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ภายใน 5 ชั่วโมง นี่เป็นภาพตอนเกิดเหตุช่วงเวลาเกือบบ่ายโมงนะคะ ในช่วงเย็นเวลาประมาณ 17:30 น.ผู้สื่อข่าวเองก็ได้รับแจ้งว่าสามารถควบคุมตัวคนร้ายได้แล้ว ชายคนร้ายคนนี้อายุ 36 ปีขออนุญาตไม่เอ่ยนามเลยละกัน เนื่องจากเขาเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่เคยร่วมกันลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเลยมีประวัติค่ะ เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเสร็จเรียบร้อยเปรียบเทียบบุคลิกต่างๆคือใช่ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาเพิ่งจะพ้นโทษ หลังจากโจรกรรมรถก็ได้รับโทษนะคะและหลังจากนั้นเองเนี่ยก็คือหลังจากพ้นโทษมาช่วงประมาณปลายปี 2563 ก็มาใช้ชีวิตอยู่ตามปกติกระทั่งมาก่อเหตุครั้งนี้ตำรวจก็ตามไปจับกุมตัวที่บ้านได้บ้านเองก็อยู่ย่าน สะพานยาวนะคะพื้นที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชได้ตัวมาก็สารภาพค่ะพร้อมกับรถยนต์ของกลางรถจักรยานยนต์ของกลางนะคะจอดรถอยู่บริเวณด้านหน้าบ้าน ซึ่งเร็วมากมีการแบบนะคะถอดพวก อะไหล่แล้วล่ะ นะคะถอดป้ายทิ้งเอาไปโยนในคลองใกล้ๆกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 84 ทุ่งท่าลาด นะคะ ก็ เรียกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัว ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะฉะนั้นค่ะอย่าคิดอย่าริเป็นโจร นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก่อเหตุแบบนี้ก็ต้องชดใช้กรรมเป็นธรรมดา แล้วก็อย่างที่บอกกันไปค่ะว่า ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเดี๋ยวนี้ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีทั้งตัวกล้องของหน่วยงานรัฐ ของหน่วยงานเอกชนบ้านเรือนต่างๆ นะคะไปที่ไหนมาไหนก็คือมีกล้องล้วนๆอ่ะเดี๋ยวเราฟังความรู้สึกผู้เสียหายนิดนึงค่ะ
คุณลุง ได้รถแล้วดีใจไหมเป็นเพิ่งมั้ง
ครับครับครับดีใจมาก
เรารู้สึกผันปลื้มมั้งเคยเห็นเหลืองของการลักรถส่วนใหญ่ได้ไม่ได้คืน
ว่ามาสัก20 ปีที่แล้วก็ผมชุ่นไปก็ไม่ได้คืน
อืม
20 ปีที่แล้วนะ20 ปีที่แล้วนะ
ตอนนี้กล้องวงจรปิดมันเต็มเมืองแล้ว
ครับครับอย่างนี้โอ้ รวดเร็วมากเลย
อืมอีบอกปลื้อตำรวจมั้ง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณตำรวจที่ว่า ทำงานได้รวดเร็วมากครับผม
สู้เหล็กวันเทียง
ครับช่วงวันเที่ยงนี่วันเย็นกันได้รถแล้วครับผมขอบคุณมากครับ
สภาพรถเอ็ดแล้วต้องตกใจไหม
ก็มันเป็นเรื่องมันก็เรื่องปกตินะของมันนี้นะเราก็ไปว่าก็ไม่ได้ มันก็
ค่ะ
คือ
คุณลุงเสียบแจ้ไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
วันล่างทำปลือดี
ก็ต้องโทษนั่นแหละครับแต่คือปกติโทษนั่นแหละไม่ใช่ว่าเสียวายแต่ว่าคือกาว่าเดี๋ยวข้าไปเอาของมาได้หยิบของหยิบไรเลยก็ จะขับรถออกต่อ ก็คือแต่นั้นนะ
อืม เราคงต้องระวังเลยนะหลังจากนี้
ครับผมครับผมปกติก็คือระวังอยู่ตลอดนะของวันนี้